แล้วเราก็ลากเราไปกินในน้ำเนี้ย กลืนน้ำลายเลยนะ นี่คือหนึ่งความร้อนจำไว้ตัวเราโดนความร้อนไม่ได้ เพราะโปรตีนจะเปลี่ยนจากของเหลวเป็นของแข็งจากนิ่มเป็นแข็งเรียกว่าแปลงสภาพ แต่ความเย็นไม่เกี่ยวนะลูก เอาเนื้อไก่ใส่ช่องฟิสไว้อย่างคุณแม่เราชอบเก็บสะสมเนื้อไว้ในห้องฟิสใช่ไหมฟอสซิลเนื้อนะ พอเก็บไว้ในแช่ตู้เย็นปุ๊บแน่นอนจะแข็งแต่ถ้าออกจากตู้เย็นมันก็จะกลับมานิ่มเหมือนเดิมนะคะ คือน้ำลายเลยนะคะพูดถึงของดิบเนี่ยนะข้างหน้านะคะข้างหน้ามากี่โมงลูก นอนที่นี่เหรอลูกเมื่อคืนนอนนี่โอเคนอนตรงไหนใต้นี้เหรอน่ารักดีนะคะนะคะหนึ่งความร้อน สองกรดเบส ตัวเราโดนกรดโดนเบสไม่ได้นะครับ อย่างเช่นคนที่โดนน้ำกรดสาดหน้าอย่างเงี้ยอย่างเช่นนะคะถ้าใครเคยเป็นเมียน้อยคนอื่น น้ำตาคลอเลยนะคะ ลูกครับ อย่าทำอย่างนั้นนะครับคุณครูเคยเป็นครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราเป็นเมียน้อยเมียหลวงต้องเอาน้ำกรดมาละใช่ คว้างใส่เราปุ๊บเงี้ยเราหลบปุ๊บเต็มหน้ายายเราเลยนะครับ น้ำกรดถ้าโดนหน้าหน้าเราจะเสียโฉม ซึ่งก็ไม่ได้มีโฉมหรอกนะครับหน้าเราจะแย่กว่านี้อีกเหรอนะครับ หน้าเราเสียโฉมเบสเช่นกาวตาช้างเนี่ยชีเป็นเบสนะ ถ้าเราบีบแล้วมันออดมาอ้าว ติดมือเรามือเราจะกระด้างเห็นไหมลูกถ้าเรามือมาติดกันวาย กลายเป็นช่างฟ้อนเลยมึง ข่าวดังมากที่มีหลวงพ่อองค์หนึ่งอะ ใช่ไหมครับจะหยอดตาหยิบยาหยอดตาหยิบผิดลูกหยิบกาวตาช้าง ไปบวชทำไม ไม่เอาบาปเด็กผีนะครับเอากาวตาช้างหยอดตา ในนั่งสมาธิทั้งพรรษาเลยลูกนะครับอันนี้แหละ นะ อันนี้ก็เช่น โดนน้ำกรดนะโดนน้ำกรดสาดหน้านะแล้วก็หลวงพ่อกาวตาช้างนะคะอันนี้ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้แต่กรดเบสเนี่ยมันจะรวมถึงพวกแอลกอฮอล์ด้วยนะครับมันจะรวมถึงพวกแอลกอฮอล์ อย่างถ้าใครเคยขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เก่งเงี้ยรถก็จะล้มถ้ายายเราดิ้นนะครับ ว่าเราเป็นแผลตรงเรารถเราล้มแล้วเราเป็นแผลตรงหัวเข่านิดนึง โอ๊ย แล้วเราก็กลับบ้านเป็นครูครูจะแวะโรงพยาบาลก่อนนะครับ แม่สงสารแม่สงสารเพราะว่าหนังกำพร้า ได้หลุดออกไปติดกับถนน นะหนังกำพร้าแปลว่าตายแล้วเราเป็นเรากำพร้ากำพร้าแปลว่าตายส่วนหนังตัวเนี้ยมันคือหนังแท้หนังแท้คืออะไรหนังแท้แท้ หนังแท้คือหนังแท้แท้แล้วนี่คือโปรตีน คุณแม่สงสารแม่เอาแอลกอฮอล์เช็ด โอ้ ซ่ามาก เช็ดทุกวันทุกวัน เนื้อจากนิ่มๆจากนิ่มมันจะเปลี่ยนเป็นไงมันจะแข็งขึ้น แข็ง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 เราเริ่มแผลเราตกสะเก็ดพอสะเก็ดแห้งทำไมลูกแกะ นี่มันเป็นประเพณี แกะจากขอบด้านข้างก่อนเว้ย แกะไปเรื่อย ชิ้นสุดท้าย ตอนอาบน้ำนะคะ อันนี้แหละมันเป็นประเพณีไทยอันหนึ่งนะคะการแกะสะเก็ดนะครับอันนี้แหละกรดเบสแอลกอฮอล์อันที่สามลูก ข้อสอบออกแรงออกใช้คำศัพท์ไอออนโลหะหนักครับ โลหะหนักคือถ้ากินปุ๊บมันหนักพอหนักปุ๊บคิดหนักแน่เพราะมันจะตกลงไปสู่ท้องตกตะกอน นะครับแล้วเราก็ขึ้นเชิงตะกอนแปลว่ายาฆ่าแมลงครับ ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าแมลงไงลูกเราซื้อมากินเล่นไม่ได้ไม่ใช่ว่าอะไรเนี่ยนะสวยดีเนาะอย่างเงี้ย เราซื้อมากินเล่นไม่ได้ อย่างเช่นคุณแม่เอายาฆ่าแมลงคลุกข้าวคุณแม่ลอบสังหารเราคุณแม่ลอบสังหารเราคุณแม่ยาฆ่าแมลงคลุกข้าวให้เรากินแล้ววางให้เรากินปุ๊บ เราก็วิ่งมากิน นะครับ เรากินยาฆ่าแมลงคุณแม่ไปปุ๊บเวียนหัววิ่งวิ่งวังวัง ถ้าหนูไม่อยากตายหนูต้องไปหาอะไรกิน นม ไข่ พูดแล้วหิวพูดแล้วหิวนะครับไข่ส่วนที่ต้องกินคือไข่อะไร ไข่ขาวดิบหรือสุก ดิบ คู่ขามันเหม็นคาว มึงจะตายอยู่แล้วลูก ไม่ใช่ไปนั่งทอด เวียนหัวด้วยทอด อ๋อคุณแม่ขาลาก่อนทอดไข่ไปด้วยนะครับแล้วก็กินไข่ขาวดิบปุ๊บไข่ขาวเป็นโปรตีนเมื่อเจอยาฆ่าแมลงเป็นโลหะหนักมันจะแข็งตัวเป็นก้อนๆในท้อง เสร็จแล้วก็ไม่ใช่นั่งเล่นเกมกับน้องต่อ ตั้งเหมารถไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด นะเหมารถไปนะครับแล้วหมอเขาจะใช้สายยางดูดออกมาปุ๊บปุ๊บก็จะได้ไข่ขาวที่ดูดสารพิษไว้แล้วหมอก็เอาไข่ไปทอดต่อนะครับ แต่อย่ากินไข่แดงนะ ต้องแยกไข่แดงออกก่อนนะครูขายังมีเวลาเหรอคะ เพราะไม่ดีอะไข่แดงมีคอเลสเตอรอลเนาะลูกเนาะเดี๋ยวทำให้ไขมันอุดตันแล้วก็อาจจะมีฮอร์โมนเพศตอนนั้น เวียนหัว แต่เป้าตุงด้วยเว้ยนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะพยาบาลหัวเราะคิกๆคักๆเลยนะครับอันนี้แหละนี่คือสาเหตุของโปรตีนแปรสภาพนะครับ1ความร้อน2กรดเบส3ไอออนโลหะหนักนะครับ ต่อไปเลยนะครับ โปรตีนครับ เขาบอกว่าจะมีคุณค่าทางชีววิทยาคำนี้เคยออกครับ คุณค่าทางชีววิทยาชีวะแปลว่าชีวิตครับคือความสามารถคุณภาพโปรตีนในการสร้างเนื้อเยื่อซ่อมแซมส่วนที่มันสึกหรอ ครูแอบวงเล็บไว้ว่าไข่ 100% พูดแล้วหิวครับไข่เป็นโปรตีนที่มีคุณภาพสูงสุดคือสร้างเนื้อเยื่อได้หมด 100% แปลว่าถ้าวันนี้หนูนั่งกินไข่เข้าไป100 ฟอง ลมจากช่องแคบออกตลอดเวลาเลยนะครับ ถ้าหนูนั่งกินไข่เข้าไป100 ฟองปุ๊บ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 ไข่100 ฟองจะสร้างเนื้อเยื่อได้100 ฟองหมดเลย 100% คนภาวะอะไรนะครับที่ห้ามกินไข่ลูก มีแผลใช่เพราะจะคันแผลครูหนูไม่กินหนูก็คันค่ะครูนะคะอ่ะเช่น หนูเล่นกับน้อง น้องเอามีดบาดนิ้วหนูนิดนึง โอ๊ย เราโดนมีดบาด เวลาผ่านไปมันจะติดกันได้ แต่อยากให้ติดเร็วต้องกินไข่กินไข่สร้างเนื้อเยื่อกินไข่สร้างเนื้อเยื่อสร้างเนื้อเยื่อเพราะกินไข่ รูปมันเล็กบางคนอาจจะไม่เห็นคุณครูซูมให้ดู โอเคนะ เห็นไหมลูกการเรียนปัจจุบันเราต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับกินไข่สร้างเนื้อเยื่อกินไข่สร้างเนื้อเยื่อสร้างเนื้อเยื่อเพราะกินไข่บางคนจึงรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นที่นิ้วอ่ะทนไม่ไหวคันนะครับเกา แต่ถ้ากินไข่เยอะเกินไปอาจจะไม่ดีเพราะว่าเนื้อเยื่อตัวนี้อาจจะสร้างดีเกินไปพอสร้างดีเกินไปบางทีแผลตัวนี้อาจจะปูดเลยออกมาอย่างนี้ ชี้ที่สองทางเลยมึงไปทางนี้เนี่ยนะครับอย่างเงี้ย ครูขางั้นก็ไม่กินสิคะไม่กินแผลก็ไม่ติดกันนะเพราะไข่สร้างเนื้อเยื่อชี้ก็ไม่ได้ ไปเลยอย่างนี้นะครับ ห้องน้ำไปไหนไปทางนี้อะไรเงี้ย ให้เพื่อนลงไปเยี่ยมในนรกนะครับอันนี้แหละ สร้างเนื้อเยื่อต่อไปอันที่3คาร์โบไฮเดรตครับ คาร์โบไฮเดรตครับ CHO ครับมีธาตุหลักอยู่3ตัวครับ คาร์โบไฮเดรตครับเป็นแหล่งพลังงานหลัก เน้นคำว่าหลักครับ ขีดขีดขีดละขีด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 จนมันหลุดเลยนะครับหลัก ขีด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 เน้นๆขีดให้มันดำไปหมดเลยลูกให้มันหายนะครับพลังงานหลัก ทำไมพลังงานหลักไม่กินชีไม่กินคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตแปลว่าแป้งน้ำตาลข้าว ไม่กินข้าวถ้าวันไหนเราไม่ได้กินข้าวหรือไม่มีข้าวกิน น้ำตาคลอเลยนะครับลูก พูดเรื่องนี้มันสะเทือนเนาะนะครับลูกวันไหนถ้าหนูไม่ได้กินข้าว หนูก็จะมาแกล้งเป็นลมเห็นไหมลูกเวลายืนเข้าแถวนะครับอาหารหลักของเราคือข้าวไม่เชื่อใช่ไหมตอนหนูเรียนป .5 ตอนเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านต่างๆของหนูนั้นตอนกำลังเป็นราชินีผมบ๊อบนั้น โรงเรียนหนูจะมีอาหารเป็นถาดเข้าเดือนอย่างนี้แต่เป็นถาดหลุม ถามหลุมใหญ่สุดหลุมอะไรล่ะหลุมข้าวเห็นไหมครับเพราะเป็นแหล่งพลังงานหลักแม่ค้าไปโรงเรียนตักให้เราเยอะมาก เหมือนเราจะไปขายแรงงานเลยนะคะ นี่จะเป็นผัดอะไรลูกแม่งมีกระหล่ำกับบุ้นเนี่ยเป็นหลัก แกงเหี้ยอะไรมีแต่ใบไม้ มีใบไม้กับฟอสซิลเนื้อหมู ของหวานจะเป็นขี้มูกหรือไม่ก็ถั่ว ตรงกลางเป็นน้ำปลา เข้าแถวต่อกัน อีกข้างหน้าเบรกเอ้า เบรกไม่บอก ข้าวกระเด็นอยู่ในผัด ข้าวผัด ผัดอยู่ในแกงเอาแกงกะหล่ำแอนวุ้นเส้น แกงอยู่ในของหวาน ของหวานมีใบไม้ ของหวานอยู่ในข้าวข้าวเชื่อม และน้ำตากระเด็นหมดเลย กลับบ้านแม่ถามวันนี้โรงเรียนทำอะไรให้กินรวมมิตร จำไว้นี่คือพลังงานหลัก นะครับ ต่อ คาร์โบไฮเดรตครับ มี3ประเภท 1โมโนแซคคาไรด์ครับ โมโนแปลว่า1โมโนแปลว่า1นะครับโมโนแปลว่า1โมโนแซคคาไรด์จึงแปลว่าน้ำตาลโมเลกุลเดียวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวคุณมานะครับ ลืมเอามาซ่อนตรงนี้เอง เมาจะคุมแน่เลยนะครับ อ่ะ <laughs> บ้าผู้ชายจะกินอะไรล่ะนะครับ คาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งพลังงานหลักนะครับ1 กรัมให้4กิโลแคลอรี่บาบา เท่าโปรตีนเลยเมื่อกี้โปรตีนก็1 กรัมให้4กิโลแคลอรี่บาบาอันนี้ก็4กิโลแคลอรี่บาบานะครับถ้าไขมัน9บาบานะครับ โมโนแซคคาไรด์ครับโมเลกุลเดี่ยวจะมีอยู่2กลุ่มที่เราควรจะรู้จักคือกลุ่มแรกคือ C5H10O5 กลุ่มนี้ออก admission ครับกลุ่มนี้ชื่อว่าน้ำตาลไรโบส ครูขาหวานไหมคะทำไมหนูไม่เคยกินอันนี้อยู่ใน DNA ของเพื่อนครับ เราไม่จำเป็นต้องกินทุกอย่างในโลกนะลูก กลุ่มนี้เราคุ้นเคยครับ C6 H12O6 ครับ กลุ่มนี้มี3ตัวครับกลูโคสครับวงกู ฟุกโตสวงฟุกกาและโตสวงกา สอบติดคราวนี้กูกาฟุกครับ นะครับกลูโคสครับเป็นน้ำตาลที่เล็กที่สุดครับ ผู้ชายท่องให้ได้นะครับกูเล็กที่สุด เมื่อเล็กสุดครับร่างกายใช้ได้ทันทีครับ เป็นน้ำตาลที่เราใช้ได้ทันทีเพราะน้ำตาลตัวนี้อยู่ในเลือดของหนูครับน้ำตาลของกู น้ำตาลตัวนี้อยู่ในน้ำเกลือของผู้ป่วยครับ อย่างเวลาเพื่อนหนูเป็นลมเนี้ย เราต้องเหมารถไปส่งเพื่อนที่โรงพยาบาล หมอจะต้องเติมน้ำเกลือให้เพื่อนในน้ำเกลือจะมีน้ำตาลกลูโคสเพื่อนเอาไปใช้ได้ทันที น้ำเกลือไม่ได้มีแต่เกลือ 100% นะครับเพื่อนเราไม่ใช่ไข่เค็มนะครับแต่จะมีกลูโคสต่อไปครับฟรุกโตสครับหลักสูตรใหม่เรียกว่าฟรักโตสนะครับฟรุกโตสครับเป็นน้ำตาลที่หวานที่สุดในโลกนะครับน้ำตาลตัวนี้จะพบมากในผลไม้ ดังนั้นเขาจึงตั้งชื่อว่าฟรุกโตสเพราะฟรุกมาจากคำว่า fruit หลักสูตรใหม่เปลี่ยนเป็นฟรักโตสแล้วฟักจะมาจากคำว่าอะไร fuck you นะครับอันนี้แหละ ก็จริงอ่ะเปลี่ยนให้มันแบบยุ่งยากนะครับ เหมือนป้าคนหนึ่งใช่ไหมล่ะที่ไปเมืองนอกอ่ะแล้วเกิดปัญหา นางแดง fuck me อ่ะ พอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ ไม่ให้เข้าประเทศนะเข้าประเทศไม่ได้นะเพราะนามสกุลไม่สุภาพจึงต้องกลับมาเปลี่ยนให้สุภาพขึ้นเติมคำว่า please เข้าไป แดง fuck me please เห็นไหมสุภาพขึ้นก็เข้าประเทศได้ละนะครับ ต่อไป กลูโคสเล็กที่สุดโลกเอาไปใช้ได้ทันทีพบมากในเลือดและน้ำเกลือฟรุกโตสเป็นน้ำตาลที่หวานที่สุดในโลกพบในผลไม้ส่วนกาแลคโตสครับพบในนม วงนมหนูไว้เลยลูก นะครับ กลูโคสเล็กที่สุดในโลกฟรุกโตสหวานที่สุดในโลกกาแลคโตสนมที่สุดในโลกครับ ต่อไป 3.2 ครับไดแซคคาไรด์ไดแปลว่า2ไดแซคคาไรด์จึงแปลว่าน้ำตาลโมเลกุลคู่ น้ำตาลโมเลกุลคู่ก็มีอยู่3กลุ่มครับที่เราควรจะรู้จัก นะครับ วิธีการจำครับ เอากลูโคสเป็นตัวตั้ง เอากลูไปที่ตั้งลูกเพราะกลูโคสเป็นองค์ประกอบหลักที่สุดเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดแล้วบวก3ตัวเมื่อกี้เข้าไปลูก กูกาฟุกกูกาฟุก กลูโคสกลูโคสหนูจะได้น้ำตาลที่เรียกว่าน้ำตาลมอนโตสนะครับในหนังสือบอกว่าพบมากในข้าว ก็เลยมีข้าวพันธุ์หนึ่งคือข้าวมอนส์เคยได้ยินนะครับตัวนี้เราใช้ทำเบียร์อาหารทารกแต่ไม่ได้หมายความว่าเบียร์เป็นอาหารทารกนะครับ น้องอ้วกเต็มที่นอนเลยนะคะ ต่อไปครับกลูโคสฟรุกโตสครับตัวนี้ เรามีชื่อว่าน้ำตาลซูโครสแต่น้ำตาลซูโครสนั้นชาวบ้านเขาเรียกว่าน้ำตาล ทรายเก่งมากค่ะชาวบ้านนะครับน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร sugar เพราะมาจากคำว่าซูโครสซูโครส sugar น้ำตาลทราย sugar กินแล้วลิ้นแตกเห็นไหมครับนะครับซูโครส sugar น้ำตาลทรายอะไรจำยากให้ไปฝึกพูดบ่อยๆเนาะกลับบ้านไปวันนี้คุณแม่คะน้ำตาลซูโครสอยู่ไหน แม่บอกว่าไม่น่าส่งมึงไปเรียนเลย นะครับซูโครส sugar น้ำตาลทรายกลูโคสกาแลคโตสพบเป็นน้ำตาลแลคโตส แลคโตสก็เป็นน้ำตาลในนม อ้าวครูขาทำไมนมมีสองที่ นมเธอมีที่เดียวเหรอ เราใส่ยกทรงเพื่ออะไรให้มันเอานมวางตรงร่องกลางไงเหรอนะครับ นมมีสองที่ถ้านมเล็กคือกาแลคโตสนมใหญ่แลคโตสเห็นไหม หันไปดูเพื่อนเลยอีกาแลคโตส ครูขานั่นแปลว่านมจะมีคำว่าแลคกาแลกก็นมแลกก็นมเขาจึงมาตั้งชื่อย่อนมเช่นแลคตาซอย ใช่ไหม หรือคุณครูกินอาแลคตา NF บางคนกินนมเปรี้ยวเพราะนมเปรี้ยวมีแบคทีเรียที่ชื่อว่าอะไรนะแลคโตบาซิลัสแต่บางคนชอบกินแลคตาซิดแอนติเมต เขาไม่กินนมนั้นไม่กินเขาซื้อมาบ้วนปาก ปากช่องคลอด เอ๊ะกูโคตเป็นกูกูเป็นกูกูเป็นมอนนะกูกูเป็นมึงกูฟุกซุกกันเลยเห็นไหมครับกูก็แลกแลคโตสแลคตาซอยนมเห็นไหม กูโคตกูก็เป็นมอนโตสเอ็นน้ำตาลเหล่านี้เป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่เป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่จึงเอามาใช้ไม่ได้จึงต้องมีเอนไซม์ย่อยมอนโตสต้องมีเอนไซม์ชื่อว่ามอนเตส เป็นคาร์โบไฮเดรตเอนไซม์ต้องทำด้วยสระเอส โปรตีนสระอินคาร์โบไฮเดรตสระเอส นะครับน้ำตาลทรายก็ต้องซูเครสไม่ใช่น้ำตาลสเยสนะ นมอ๋อ นมเม็ดครับครูครับ แลคเตส นะครับเอนไซม์จะเป็นคู่ๆนะครับ 3.3 ครับ โพลีแซคคาไรด์ครับ โพลีแปลว่าหลายๆโพลีแปลว่าหลายๆโพลีแซคคาไรด์จึงแปลว่าน้ำตาลโมเลกุล ใหญ่ อย่ามาโมเลกุลหลายๆนะครับ น้ำตาลโมเลกุลใหญ่จะมีอยู่3ชนิดครับ1แป้ง แป้งคือข้าวครับ2เซลลูโลสครับ เซลลูโลสคือเส้นใยพืชครับ ไกลโคเจนครูขาอันนี้ชื่อน่ากินตับเพื่อนลูก นี่คือตับ แป้งเป็นกลูโคสหลายพันโมเลกุล แป้งเป็นคาร์โบไฮเดรตโพลีแซคคาไรด์ ชนิดที่คนย่อยสลายได้จำเอาไว้ครับด้วยเอนไซม์ที่มีมากในน้ำลายอะไมเลส เซลลูโลส คือเส้นใยพืช ตัวนี้ร่างกายคนย่อยไม่ได้ แต่เราต้องกินเพราะตัวนี้ช่วยระบบขับถ่ายทำให้อุจจาระของเราเป็นก้อนกลมที่สวยงามและอ่อนนุ่ม ขีดอุจจาระอ่อนนุ่ม ทุกครั้งที่หนูกินอาหารอาหารจะผ่านการย่อยตั้งแต่ปากของหนู แล้วหลังจากปากจะลงไปตรงคอเพราะคอจะมีหลอดที่เรียกว่าหลอดลม หนูออกไปขี้เลยลูก หลอดอาหาร หลังจากหลอดอาหารแล้วลงไปไหนครับ เรียนหนังสือเยอะๆนะครับลูกกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารแล้วไปลำไส้อะไร เล็กใครลำไส้ใหญ่ไปขี้เลย ลำไส้เล็กลูก ลำไส้เล็ก แล้วลำไส้เล็กแล้วก็ไปลำไส้ใหญ่แล้วออกที่จุดนัดฝัน เห็นไหมครับอาหารจะผ่านการย่อยเรียงตามระดับของร่างกายจากบนลงล่างตบลงด้วยแรงโน้มถ่วงเสร็จแล้วก็ปล่อยผมให้ยาวที่สุด แล้วก็ติดไฟกระพริบนะครับ ลูกครับอาหารผ่านการย่อยคำว่าย่อยคือเล็กลงเล็กไปเรื่อยๆอาหารที่อยู่ในลำไส้ใหญ่จึงเหลือแต่สิ่งที่เรียกว่ากากอาหารลูก ก็มันยาวอะกากมันไม่สุภาพ อันนี้แรงกว่านะครับลูกครับเมื่อเราขึ้นประทับบนพระแท่น นะครับ บางคนกลืนน้ำลายอึกเลยนะ ลูกครับเมื่อเราขึ้นประทับบน